สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เก๋าพาเที่ยวจะพาไปสปาเท้าธรรมชาติ และตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนตาสรร อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ หลังจากที่เราจอดรถแล้วกำลังจะเดินเข้าไปข้างใน สายตาก็หันไปเห็นกับป้ายข้อปฏิบัติในการเที่ยวสวนตาสรรค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปยังบริเวณข้างในต้องมีค่าบำรุงสถานที่ก่อนนะคะ คนละ ยี่สิบ บาท เรามา สาม คนเสียไป หกสิบ บาทค่ะ ถ้าใครหิวที่นี่เขาก็มีบริการด้านอาหารด้วยนะคะ โดยจะมีเมนูให้เลือกหลากหลายมาก ระหว่างรออาหารเราไปนั่งแกว่งชิงช้ารอค่ะ ข้างในบรรยากาศร่มรื่นมาก รอไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินมากเลย เราสั่งข้าวผัดปูกับแกงต้มยำทะเลน้ำข้นค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะ หิวมากเลย หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำสปาเท้ากันแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะ ภายในสวนตาสรรมีที่ให้นั่งหย่อนเท้าหลายที่มาก และจะต้องถอดรองเท้าวางภาชนะเอาไว้ก่อนที่จะไปนั่งหย่อนเท้าให้ปลาตอดค่ะ เราพร้อมแล้วขอตัวไปทำสปาเท้าก่อนนะ เริ่มจากการหย่อนเท้าทั้งสองข้างลงไปในน้ำ แล้วปลาจะมาตอดทำความสะอาดเท้าเรา เราไปกันครั้งแรกก็อาจจะมีการสะดุ้งเล็กน้อยหรือสะดุ้งมากตอนปลาตอด แล้วแต่ละคนเลยค่ะ เพราะเรายังไม่ชิน ถ้าชินแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายสบายๆ ปลาที่มาต่อเท้าเราจะเป็นปลาร่องไม้ตับใหญ่ จะเป็นการกระตุ้นเส้นประสาท เส้นฝ่าเท้า จะช่วยกำจัดเซลล์ผิวหนังที่ตาย และจะกระตุ้นเซลล์ใหม่ให้เกิด และเมื่อเรานั่งให้ปลาตอดประมาณ สิบห้า นาทีขึ้นไป ปลาก็จะค่อยๆทยอยหายไป เพราะมันได้กำจัดแบคทีเรียด้านหน้าเท้า หลังเท้า ง่ามนิ้ว ตาตุ่ม ไปจนเกือบหมดแล้ว หลังจากที่เราออกจากสวนตาสรรแล้ว เราก็มาถึงที่อุโมงค์ต้นยางค่ะ ลักษณะของต้นยางจะงุ้มเข้าหากัน สวยงามและร่มรื่นมาก เหมาะแก่การถ่ายรูปสุดๆ เราเลยจัดไปจ้า คนละรูปสองรูปแต่ต้องระวังรถด้วยนะ เพราะมีรถเข้าออกตลอดเวลา หลังจากถ่ายรูปกันมาพักใหญ่ เราก็ออกเดินทางกันต่อ เพื่อไปยังถนนเลียบชายทะเลขนอมสิชล ซึ่งเป็นถนนแบบขึ้นลงสูงต่ำ ลักษณะเหมือนขั้นบันได และสองข้างทางยังเต็มไปด้วยทิวต้นมะพร้าว มองดูร่มรื่นสบายตา ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางจากนครศรีธรรมราชไปยังสุราษฎร์ธานีค่ะ คืนนี้เราพักที่โรงแรมออคิดริเวอร์วิวอยู่ในตัวเมืองใกล้กับสะพานแม่น้ำตาปี มาถึงโรงแรมแล้วเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนเลย เคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ขวามือ เช็คอินเรียบร้อย เราเลยรีบขึ้นห้องมาพักผ่อน เพราะเดินทางมาทั้งวันแล้ว เปิดห้องมาเจอเตียงใหญ่น่านอนมาก ถัดมาเป็นโซฟาเอาไว้นั่งเล่นสบายๆ เปิดทีวีดูแสนสุขใจ ที่นี่เขาก็มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวเจอกันนะ มาสุราษฎร์ทั้งทีต้องไม่พลาดร้านนี้เลย ป้ายาหอยสด เราสั่งหอยนางรม หอยใหญ่เท่าฝ่ามือเลย และสดจริง หอยแครง หอยแมลงภู่ กุ้ง ปลาหมึก และตบท้ายด้วยปูนิ่มทอดกระเทียม ทั้งหมดนี้คืออาหารที่เราสั่งมา ขอตัวไปกินก่อนนะคะ วันนี้เก๋าพาเที่ยวขอลาไปพร้อมกับภาพสองสาวที่สวนตาสรรกันค่ะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไม่เอาอึบดิ ไม่เอาอึบดิ
มันน่ากลัวว่ะ ปลาเขาใหญ่ไปไง